คุณกำลังชมรายการ
อาริกาโตโกไอ
ARIGATOU Go I Must และตอนนี้เรามีกิจกรรมแจกของฝากกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะมาร่วมสนุกกันได้ที่แฟนเพจ ARIGATOU Go I Must ค่ะ
มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ
บ๊ายบาย
รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ขอแนะนำปีโป้ถ้วยใหญ่ตักอร่อยหลากอารมณ์และปีโป้พุดดิ้งสัมผัสนุ่มชุ่มถึงอารมณ์ เที่ยวญี่ปุ่นกับคนรู้จริง J-Plan Holiday
ทำเทเลยอืมกลิ่นหอมใช่ กินด้วยกินด้วย โอ
มีหัวไช้เท้าด้วย
ย เหมือนแบบไก่ตุ๋นอะไรเงี้ยนะ
ข้าวไก่ตุ๋น
ข้าวไก่ตุ๋น
ไปเลย
น้ำ
เย้
สำหรับวันนี้ค่ะเราเปลี่ยนบรรยากาศมาปั่นจักรยานเที่ยวกันดีกว่าก็แหมที่พักของเรานะคะให้เช่าจักรยานได้ฟรีเลยค่ะเราก็เลยปั่นจักรยานนะคะจากที่พักไปยังศาลเจ้าซัวกันค่ะอยู่ใกล้ๆเลยนะคะระยะทางประมาณหกร้อยเมตรเท่านั้นค่ะ จากศาลเจ้าสุวะค่ะเราปั่นจักรยานต่ออีกแค่ประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นก็จะถึงริมทะเลสาบยามานากะกันแล้วค่ะ เฮ้ยพี่นัท
ฮะ
เขามีเหมือนให้เช่าจักรยานด้วยอะ
เออ
ใช่ปะ
ใช่ใช่
ดูราคาไหมว่าเท่าไหร่ถ้าเกิดเราต้องมาเช่าอ่ะ
<laughs>
อันนี้เรือใช่ไหม
น่าจะเหลือ
โอ้โด
อันนี้
อันนี้เหรอ
จักรยานชั่วโมงละเจ็ดร้อย
ใช่เหรอ
ครึ่งวันสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงสองสองพัน
สองพัน
แต่เรา
สองคนก็แปดพัน
ได้ขับฟรี
เป็นยังไงล่ะไม่งั้นก็เสียไปโห คุ้มไหม
ไปไปขับไปดูซิบรรยากาศกำลังดี
อ่ะไปไป ใช้คุ้ม
<laughs>
จากทะเลสาบยามานากะ เราปั่นจักรยานกันไปเรื่อยๆ กลับเข้าไปในเมืองค่ะ เพื่อไปที่สวนดอกไม้ฮานาโนะมิยาโกะโคเอง ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรค่ะ
ซื้อตั๋วปะ
ซื้อตั๋วก่อน
ซื้อตั๋วซื้อตั๋วเท่าไหร่อ่ะ คนละห้าร้อย
ออโต้หน่อยอะ นี่ลีมันมีดอกไม้เป็นฤดูกาลนะ
อืม อันนี้เดือนหกนี่ไงเอ้ยนี่เลยใช่ไหม
เดือนหกใช่ปะ
ใช่
ไซเนเรียแต่ว่ายังไงอะทุกทุกฤดูอะมันก็จะเห็นฟูจิที่เราเห็นคนมาถ่ายรูปอะ
อืม คือฟูจิยังไงต้องแบบเป็นสัญลักษณ์อยู่แล้ว
ก็เป็นดอกไม้ต่างๆกับฟูจิซัง
แต่นี่ถ่ายอันนี้ไว้ดีกว่าเผื่อแบบเราอยากมาเดือนไหนเนาะจะได้แบบเห็น
ทำวันนี้ไว้ด้วย
สวนดอกไม้ฮานาโนะมิยาโกะโคเอง เป็นสวนดอกไม้ริมทะเลสาบที่ใกล้กับภูเขาไฟฟูจิที่สุด และภายในนะคะ ก็มีโดมเรือนกระจกจัดแสดงดอกไม้นานาชนิด แล้วก็ยังมีโซนที่เราสามารถหาซื้อพันธุ์ดอกไม้กลับไปเพาะปลูกเองได้ด้วยค่ะ
นี่เขาบอกห้ามแตะป้ายบอกว่าห้ามห้ามจับดอกไม้นะคะ
ห้ามแตะ อ๋อ
ฮานานิสวาราไนเดะกุดาไซ
ต้นนี้เหมือนที่เมื่อกี้ดูอ่ะที่มันจะมีอยู่ในช่วงเดือนนี้พอดีอ่ะ
มิกกี้เมาส์โนคิ
อ๋อ
อ้ายใช่
นี่ไง
โหย
เออเหมือนนะ
こんにちは。こんにちは。かわいい。あー、何歳ですか？
สิบสามเหรอ
あー。
อุ้ยอุ้ยเขามาอยู่กับเราแล้ว
かわいい。
บายบาย
元気でね。おー。
โอ้ย แค่เนี้ย
ค่ะแค่นี้ อันนี้เป็น flower shop อะลี่
ใช่ไหมน่าจะใช่นะ
ซื้อกลับได้เหรอ
เฮ้ยใช่ใช่ ใช่ซื้อกลับได้ซื้อกลับกัน
ซื้อกลับได้ ลาเบนด้า
ลาเวนเดอร์
ห้าร้อยเย
โอ้ยอยากเอากลับไปปลูกอ่ะ
น ซินเนีย
อ๋อ เออ
ก็คือกลางเดือนเจ็ดถึงเดือนสิบ
เออชอบ
อ๋อมันมีหลายสี
ใช่ หลายสีมากแล้วเวลามันอยู่ด้วยกันนะโหดูดิเนี่ยเนี่ย
โอ้โหภายในต้นเดียว colorful มาก
อยากได้อย่างเงี้ยกลับบ้านอ่ะ
ซีเนียเหรอ
มีส่องดูสายพันธุ์
อันนะ
นี่ส่องต้องส่องยังไง
วิ
อย่างนี้จะเล็กนี่
อ๋อเป็น
โห
ต้นต้นอุซากิ
อุซางิเอากระต่ายเหรอ
ต้นกระต่ายอ่ะเห็นนี่ไหม
อืม
เห็นปะเห็นปะ
เฮ้ยอุซางิจริง
เห็นปะ
อุซางิ
ไอ้ดอกตรงกลางเห็นปะ
อืม